อ่า อันนี้เป็นกล้องติดรถแบบ สองเลนนะครับ เลนข้างหน้าเขานะครับ มันสามารถโยกขึ้นได้นะครับ หรือว่าจะกดลง อ่า สามารถปรับองศาได้นะครับ ตรงเลนข้างหน้า
อืม
โยกได้เลย
อืม
มันจะมีล็อกของเขาอะครับ
มันจะเป็นล็อกไป
ใช่ เป็นล็อกของเขา
ข้างกลางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมบนล่างกลาง
ใช่ฮะ ส่วนตรงนี้เราก็มันจะปรับไม่ได้อยู่แล้วก็คือเราเราตั้งกล้องหลังก่อน ถ้ากล้องหลังเราตั้งได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เรามาปรับตรงกล้องหน้านะครับ แล้วก็ อ่า หัวข้างในมันนะครับ เนี่ย การ์ดมันจะใช้ไซส์เดียวกับการ์ดโทรศัพท์เลยนะครับ
อ๋อคล้ายๆกันเล็ก
ใช่ฮะ ด้านขั้วมันนะครับ ขั้วมันจะหันมา
ๆก็อยู่หันทางตัวเรา
มาทางตัวชาร์จเนี่ยฮะ
อืม
หัวชาร์จมันนะครับ กดเข้าไปมันก็ถ้ามันล็อกนะครับ มันจะไม่ดีดออกมา เนี่ยเนี่ยคือล็อกแล้วนะครับ
อืม
อันนี้เป็นรูชาร์จ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยเขาให้ที่ชาร์จมาด้วย
ที่ที่เสียบที่ชาร์จอ่า
ก็ถ้าใส่ผิดข้างมันจะใส่ไม่ได้นะครับ
อ่า
เนี่ยปุ๊บเนี่ยเนี่ยชาร์จละ นี่เป็นที่ชาร์จนะครับ
ตัวชาร์จนี่ก็ไปชาร์จกับ
ใช่ที่จุดบุหรี่
เครื่องชาร์จจุดบุหรี่ที่ใน
ครับ ไอเขาจะให้ชุดไอตัวเสา จี พี เอส มาด้วยนะครับ เขาจะเขียนว่า
อืม
จี พี เอส
อ๋อ
ใช่ สายก็ยาวพอสมควร ก็เสาตัวเนี้ยครับ มันจะ มันจะมีสี่ขั้ว แต่ว่าไอตัวเขี้ยวตรงเนี้ยครับ เขี้ยวตรงเนี้ย มันจะ มันจะสอดเข้าไปตรงช่องบนเนี่ยครับ ผมใส่ให้ดู เนี่ยนี่นี่เขี้ยวมันฮะ เขี้ยวล็อก
อ่าเคี่ยวล็อก
มันจะสอดไปข้างบนนี่ครับ
อ่า
เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมลองกดนะครับ
อ่า จบอืม
ปุ๊บเนี่ย เนี่ยคือล็อกแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาออกเนี่ย
อ่า
ดึงตรงๆนี่ดึงไม่ออกนะครับเนี่ย
อ่า
ดึงไม่ออก ก็คือมันต้องสอดนิ้วเข้าไปนี่กดนิดนึง
ต้องกดนิดนึง กดนิดนึง
ข้างใน
อ่า
ต้องเอาเล็บเล็บเล็บจิกหน่อยครับ
กดกด อ่ากดไอ้ตัวนั้นมันนิดนึงอ่ากดไอ้ตัวเขี้ยวมันหน่อย
เนี่ย เล็บจิกตรงเนี้ย มันจะมีเขี้ยวกระดกตรงนี้นิดนึง
อ่า
เนี่ย อ่า คราวนี้เดี๋ยวลองเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง อันนี้ผมผมชาร์จมาแล้วเปิดเครื่องมันก็จะมีไฟเลย
อ่า ปึ๊บ กดเลย
กดแช่แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า
อ่า เนี่ยติดแล้ว
จะมีไฟขึ้นก็จะขึ้น
เปิดเครื่อง on ปุ๊บ สังเกตคำว่า record อัดเลย
อ่า
อ่า มันบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะ stop นะครับ ก็มีสองวิธีนะครับ ก็คือสมมติว่าเราเราถึงจุดหมายแล้วนะครับ เรากดปิดเลยก็ได้
อ่า
โดยกดปุ่ม power ครั้งหนึ่ง ก็กดแช่เหมือนกันนะครับ กดแช่แป๊บหนึ่งอ่า จนมันมีเสียงปิ๊บ goodbye
พอปิ้นแล้วก็อ่า โอเค
อันนี้ก็คือ ถือว่า stop เหมือนกัน
อ่า
ถือว่า stop เหมือนกัน อันนี้ลองเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่
กดแช่นิดนึง
ก็กดแช่แป๊บนึงประมาณสามวิ
ก็มีไฟขึ้นปุ๊บอืมมันก็จะ welcome
ปิ๊บ อ่า แล้วปล่อยมือ กดประมาณสักสามวิ แล้วก็ปล่อยมือมันก็ on เลยครับ
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะดูที่ที่เราอ่าที่มันบันทึกไว้ครับ ก็กดตรงนี้นะครับ มันจะมีโหมด ตรงนี้จะเป็นโหมด
อ่า
ตรงนี้เป็นเมนู
อ๋อ
ข้างบนสองตัวนี้จะเป็นซ้ายขวา
อ่า
ปุ่มอ่า
คือกล้องซ้ายกล้องขวาเออ
อันจะมันจะเลื่อนซ้าย ตัวนี้มันจะเลื่อนซ้าย
อ่า
แล้วก็มันจะเป็นเลื่อนขึ้นด้วย
เลื่อนดูเลื่อนซ้าย
มันจะเป็นซ้ายแล้วก็เป็นเลื่อนขึ้น ด้านนี้ก็จะเป็นเลื่อนขวาแล้วก็เป็นเลื่อนลง
เลื่อนอ๋อขวานี่
มันจะเป็นสองแบบ
ขวานี่เลื่อนขวาแล้วก็เลื่อนลง
ใช่ฮะ
พอซ้ายนี่ก็ดูซ้ายเลื่อนซ้ายเลื่อนขึ้น
ครับ ครับ
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมจะอ่าจะเข้าไปดูวิดีโอที่มันอัดไว้ ก็กดตรงโหมดตรงนี้ครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นโหมด
อ่า
ตัวนี้เป็นเมนู
ล่างขวา
นี่ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นกล้องกดไม่ได้นะครับ อย่าอย่าอย่าไปกดมันนะครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
ตัวนี้ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นเป็นเลนส์กล้องที่สอง
เป็นเลนส์กล้องเฉยๆอ่ะกดฮะ
เรากดเมนูตัว เอ้ย กดโหมดตรงนี้ครับโหมด
โหมดนี่มันอยู่ด้าน
อ่าโหมด
ขวาล่าง
ใช่ โหมดเนี่ย สังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมตัวเนี้ย ก็คือพร้อมที่จะ
อืม
play
อ่า
แต่ถ้าจะสั่ง play ก็คือกดโอเคตัวนี้จะเป็นโอเค
อ๋อ อ่าโอเค
อ่ะ โอเค เนี่ย โอเค
อ่า
อันเนี้ยคืออัดแล้ว
มันก็จะดูฮะ
อันนี้คือที่บันทึกไว้
อ่าแล้ว
อันนี้เนี่ยที่บันทึกไว้
แล้วแล้วเวลาที่เราเดินทางไปเรื่อยๆนี่เราต้องกดบันทึกนี่ไหม
บันทึกนี่มันมันบันทึกเอง
อ๋อไม่จะ อ๋อมันมันมันจะทำอัตโนมัติของมันเองแต่นี่คือเราดู
ตั้งแต่ตั้งคือ ใช่ฮะ พอเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย นี่คือเราดู
อ่านี่คือเราดู
นี่คือ อันนี้คือเราดูแล้ว
ค่ะ
อ่า ทีนี้ ถ้า ถ้าจะย้อนกลับมาบันทึกเหมือนเดิมก็กดโหมดอีกครั้งนึงครับ
อ่า
มันจะสลับกลับมา อันนี้คือเป็นโหมดที่ว่าเราดูวิดีโอ
อืม
ที่มันอัดไว้ ถ้ากดโหมดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ
มันก็จะ
มันจะย้อนกลับมาที่หน้าปกติแต่ไม่บันทึก
อ่า ไม่บันทึก
ถ้าจะให้บันทึกต้องกดโอเคครั้งหนึ่ง
อ่า
นี่บันทึกแล้ว
นี่คือเราดูนะนี่คือเราดู
อันนี้คือบันทึกแล้วครับ
จ้ะอันนี้คือเราการดูของเรา
ใช่ อันนี้คือเปลี่ยนมาเป็นบันทึกแล้วครับ
บันทึกอ๋อ
บันทึกแล้วครับ เนี่ยคือขึ้นสีแดง record
อ่า
นะครับ เนี่ย record ก็ถ้ากดอ่าโอเคครั้งหนึ่งกลายเป็น stop นะครับ
อ่า stop การ
อ่าเนี่ย stop แล้ว
อ่า
อันนี้ไม่บันทึกนะครับ
ไม่บันทึกแต่ถ้าเราเราใช้กล้องไปเรื่อยเรื่อยๆมันก็จะบันทึกของมันโดยอัตโนมัติ
ไม่บันทึกนะครับ มันจะมันจะวน
อืม
มันจะวน ถ้ากดตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับถ้าตอนนี้มันมันโชว์สองกล้องใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
หน้ากับหลังใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ากดปุ่ม power ครั้งหนึ่งสั้น ๆ นะครับ
อ่าสั้นๆมันแต่หน้าอย่างเดียวอ่า
มันจะกลายเป็นดูจอใหญ่ กลายเป็นดูจอใหญ่ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ดูจอหลัง
อ๋อจอใหญ่หลังเหมือนกัน
อ่าจอหลัง ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นสองจอ
อ๋อ
สลับไปสลับมานะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเรากดแช่มันจะกลายเป็นปิด
มันปิด
มันมีมันมีกดสั้นกดยาวนะครับอันนี้คือกดสั้น
อ่าใช่อ่า กดสั้นอ่าอ่า
อ่า ถ้ากดยาวนี่มันจะ
อืม
มันจะ off ไปเลย
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือเครื่องมันก็ค่อนข้างจะใช้ง่ายนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าตอนที่เราบันทึกอยู่ครับ แล้วเราเราถึงจุดหมายแล้วใช่ไหมเราปิดเครื่องใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็ปิดเครื่อง
มันก็คือเป็นการ stop วิดีโอไปในตัว
อืม
วิดีโอก็ไม่เสียด้วย โดยที่เราไม่ต้องมากดปุ่มตัวนี้
อ่า ได้
ตัวนี้เดี๋ยวลองเข้าไปที่ที่เมนูเขานะครับที่เมนูจะเป็นปุ่มนี้นะครับ
อ่า อ่า
ปุ่มปุ่มนี้จะเป็นเมนู
เมนูอยู่ล่างซ้ายอ่า
อ่า เนี่ยเมนู เมนูมันจะมี อ่า ตัวบนมันจะเขียนว่า Record Mode
Record อ่า
อ่า กดโอเคเข้าไปนะครับ
อ่า
กดโอเคเข้าไป Default ของเขาจะตั้งไว้อัดสองกล้องเลย Channel หนึ่ง Channel สอง
อืม
นี่ครับ อัดสองกล้องเลย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นอัดกล้องหน้าอย่างเดียวเราต้องเลื่อนลง ตัวนี้เป็นเลื่อนลงนะครับ เนี่ย เลื่อนลงมาเป็น
อ๋อ
Channel หนึ่งคือมันจะไม่อัดกล้องหลัง
เลื่อนลงค่ะ อืม
มันจะอัดแต่ข้างหน้าอย่างเดียว อ่า default ก็คืออัดเขาอัดสองเลน
อืม
แล้วกดโอเค นะครับ แล้วก็ time setup ตัวนี้ก็ตั้งเวลานะครับ ส่วน format ตัวนี้ก็ อ่า เป็นการ format card ครับ อันนี้ตั้งเวลา อ่า ตั้งเวลานี้ผมตั้งเวลาไปแล้ว อ่า format นะครับ อ่า ที วี out ที วี out นี่ก็คือ อ่า เดิมมันจะเป็น เอ็น ที เอส ซี นี่ผมเปลี่ยนเป็น พาว อ่า กดโอเค beep ตัวนี้ก็ beep ตัวนี้ก็คือมันก็คือ อ่า ให้มันมีเสียง ก็ให้มันมีเสียงไว้ก็เป็น on
อืม
กดโอเค audio record ก็คือ มันตั้งได้ว่าจะอัดเสียงหรือไม่อัดเสียง หรือจะเป็นแบบหนังใบ้ก็ได้ อันนี้ก็คือมันจะอัดเสียงด้วยก็เป็น on นะครับ เป็น on
โดยมากอย่างนี้เขาอัดเสียงกันไหม
ก็อัดเสียงด้วยก็ดี
นะอัดเสียงดีกว่านะ
อัดเสียงเพราะว่ามันมีเสียง
เวลาเราจะออกเราก็ตั้งอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าเราตั้งไว้เลย
มันอันนี้คือตั้งครั้งเดียวครับ
อ๋อตั้งครั้งเดียวเอออย่างนั้นคงก็
ตั้งครั้งเดียว
ตั้งไว้เลยนะ
language language ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อ่า
language เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แอล ซี ดี default ก็ตัวนี้อะไร แอล ซี ดี default ก็ อ่า มันก็เป็น default ของเขาแล้วก็คือ on ให้มันโชว์ภาพด้วย
อืม
อ่า G sensor ตัวนี้ก็ไม่ได้ไปตั้งอะไร มันก็ default ของเขาเป็น low อ่า ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับตัวนี้ frequency ตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เป็นความถี่ default setting ตัวนี้ก็คือตั้งค่าโรงงาน ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าอะไรไปมากมาย แล้วเราจะให้มันย้อนกลับ ก็ default setting ก็จะกลายเป็นค่าโรงงานของเขานะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ
อืม
อ่า เดี๋ยวออกจากเมนู ออกจากเมนูก็กดเมนูอีกรอบนึง
เมนูอีกรอบ
อ่า แต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยคือไม่ record จนกว่าเราจะกดโอเค
อืม
มันถึงจะ record นะครับ เนี่ย ต้องกดโอเคครั้งหนึ่งถึงจะ record เดี๋ยวลองใส่ขาตัวนี้นะครับ ขาตัวเนี้ยที่มัน เป็นมันจะมีเกลียวอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ก็สอดเข้าด้านข้างเนี่ยครับ สอดเข้าข้างๆเนี่ยครับ
อืม ต้องพยายามสไลด์มัน
สไลด์มันนะครับ
อืม
เนี่ยครับ สไลด์มาอย่างเงี้ยครับ
อืมสไลด์เข้าไปอยู่ตรงกลาง
ใช่สไลด์อยู่ตรงเนี้ยครับ แล้วก็หมุนเกลียวแล้ว ได้แล้ว เนี่ยครับ หมุนเข้าไป ตัวนี้มันก็จะปรับล็อกได้อีกนะครับเนี่ย ตรง ตรงเนี้ย ล็อก ล็อกแน่น ส่วนขาตัวนี้ก็ ก็ ก็ปรับได้
ปรับว่าไปให้งอให้
อันนี้มันจะเอียง เอียงอย่างเงี้ยครับ มันจะปรับหลายแนว แล้วตัวนี้ก็ยังปรับได้อีก ตัวนี้ก็จะเป็นแบบก้มเงย
อืมก้มอันนั้นไป
ใช่ก้มเงย
ซ้ายขวา
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก กด กดนี่คือล็อกนะครับ ถ้าจะเอาออกก็คือกระดกขึ้น อ่า
เพราะมันไปล็อกไอ้ตัวนี้กับนี่
ใช่ฮะ อ่า ตัวนี้เขาเลนข้างหน้าเขากดขึ้นกดลงได้อยู่แล้ว ก็ต้องไป ไปปรับอีกทีหนึ่งตอนที่ติดตั้งแล้วครับ อ่า แล้วนี้ถ้า ถ้าจะให้บันทึกก็กดโอเคครั้งหนึ่งปุ๊บก็บันทึกเลย เนี่ยติดแล้ว แล้วก็ถ้าปิดเครื่องก็ออฟไปเลย กดแช่ประมาณสักสามวิ อ่า แล้วก็ปล่อยมือฮะ กด แล้วก็ปล่อยมือแป๊บหนึ่ง
บายอ่ะ
อ่า กู๊ดบายละ ก็ใช้งานง่ายนะครับ เปิดเครื่องมาปุ๊บมันอัดเลย เนี่ย เปิดเครื่องมาอัดเลย ไมค์ก็จะอยู่ด้านนี้ฮะ มีรูไมค์
อืม
เป็นไว้รับเสียง
ใช่
ตัวเนี้ย ไอตัวนี้ก็คือต้องอย่าไปเผลอไปกดมัน มันไม่มี มันไม่ใช่ปุ่ม
อ่า
ตัวเนี้ย
เออห้ามกด
โอเคมันจะสั่งตรงนี้
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเลนส์ตัวนี้มันแตก
เดี๋ยวเออเดี๋ยวลืมแต่
บางทีคิดว่าเป็นปุ่ม
เป็นปุ่ม <laughs> ปุ่มโอเค
ใช่ก็คือมันกด มันกดข้างๆนะครับ
เออคิดว่าปุ่มโอเค
<laughs> ใช่ใช่ บางทีนึกว่าเป็นปุ่มโอเคหรือเปล่า กดเข้าไปจอไอ้เนี่ย
เออ
ไอ้อะไร เลนส์แตก
อืม
จอแตกเอง <laughs> อยู่ด้านนี้ ข้างๆวงกลม ไอ้ข้างๆเลนส์ตัวเนี้ยเอ่อเลนส์หลังเนี่ย
อ่าอยู่ข้างๆอ่า
มันจะมีสี่ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่อง เนี่ย ก็ประมาณเนี้ยครับ